สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจนรินทร์วังปัตตานตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรดอยเต่า วันนี้ จะได้มา สัมภาษณ์นะครับผู้ช่วย มงคลจันตาครับกับผู้ช่วยครับครับมายาวงศ์เกี่ยวกับปัญหานะครับและแนวทางแก้ไขของหมู่บ้านไซเบอร์วิลเลจหมู่บ้านนำร่องใน
มาเย้า
ระยะที่หนึ่งเฟสที่หนึ่งนะครับ ผู้ช่วยครับ
ครับ
ปัญหาอันดับแรกที่บ้านวังหลวงต้องการให้แก้ไขคือจุดไหนครับ
จุดที่โค้งนี่แหละครับ
ครับ
มันไม่อันตรายมากเลยครับ
ครับ
แต่ ผมผมก็อยากให้มาแก้ไขเฉพาะหน้าก่อน
ครับ
ถ้ามีป้ายก็ได้หรือธงแดงมาก่อน
ครับ
เอาธงแดงมาก่อนก็ได้ให้มันได้
อ๋อ
ได้แก้ไขเฉพาะหน้าก่อน
ครับ อ่าหมายความว่า จุดตรงเป็นจุดอันตรายนะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อย
ครับ บ่อยครับบ่อย
ครับจุดนี้จะเป็นจุดที่ว่า บ้านวังหลวงต้องการให้แก้ไขเป็นอันดับแรก
ครับอันดับแรกครับนี่ก่อนครับ
อันดับแรกโดยการจะให้อยากให้มีป้ายประชาสัมพันธ์ลดความเร็ว
ครับ
กับธงแดงมาติดเพื่อ
ธงแดงมาก่อน ครับ
ให้รู้ว่าเป็นจุดอันตรายใช่ไหมครับ
เพื่อเรา ครับ
ผู้ช่วยทราบมีอะไรจะเสริมไหมครับ มีอะไรจะ เพิ่มเติมไหมครับจุดอันตรายปัญหา ครับเป็นปัญหาอันดับแรกมีไหมครับ
มีอย่างเพิ่มเติมว่า
ครับ ตอนนี้นะครับเราจะทำการแก้ไขปัญหานะครับ อันดับแรกโดยการเราจะติดธงแดงนะครับเพื่อเตือนประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณทางโค้ง นะครับของบ้านหมู่บ้านวังหลวงนะครับ บริเวณทางโค้งนะครับ โอเคครับเพื่อให้เห็นชัดเจน
สีส้มของมุมทางเลย
ครับ และนอกจากเราจะติดธงแดง ตรงบริเวณทางโค้งอันตรายนะครับเรายังได้ประสานกับหมวดการทางมาช่วยปรับปรุงภูมิทัศน์ นะบริเวณทางโค้งตัดหญ้าแผ้วถางนะครับให้ดูเรียบสามารถมองเห็นได้ชัดเจนครับ
ไหนอย่างนี้
ติดธงติดธงจุดอันตราย
ง่ายๆเรื่อยๆอ่า
ครับ
เตือน
เตือน
ผมแดง
<laughs>